รายการ Greenfarm variety ช่วงฟาร์มไกด์
ร่วมสนับสนุนโดย Solo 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 ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของฟาร์มไกด์นะคะเป็นการแบ่งปันให้กับคนที่สนใจจะขยายพันธุ์เจ้าไทรใบสักแบบมืออาชีพน้องติ้งพอที่จะอธิบายได้ไหมว่าตอนตั้งต้นในการหารวบรวมพันธุ์มาครั้งแรกเนี่ย
เจ้ากลุ่มไทรใบสักเนี่ยนะคะในตามท้องตลาดจริงๆเลยอ่ะไม่มีการเพาะเมล็ดค่ะเกิดจากการขยายพันธุ์โดย2วิธีก็คือการซื้อไม้
อืม
tissue culture ค่ะคือไม้ที่มาจากแลบผลิตจากแลบเนี่ยนะคะประเทศจีนจะผลิตออกมาใช่ไหมคะแล้วก็เอามาเลี้ยงในไทยแล้วก็ปล่อยให้โตแล้วก็ขายแล้วก็ไปซื้อมาใหม่แล้วก็มาขายอีกแต่เสร็จแล้วตัวติ้งอ่ะติ้งคิดว่า
ค่ะ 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 อืม อืม อืม
ต้นทุนในการเลี้ยงแต่ละครั้งให้เขาโตกว่าจะขายได้อะค่ะมันใช้ระยะเวลานาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องไปซื้อพันธุ์ใหม่มาตลอดเวลาติ้งก็เลยใช้วิธีการตอนค่ะ
อืม อ๋อ
ติ้งก็เลย ซื้อต้นไม้แบบประมาณ
ประมาณอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาค่ะแล้วก็มาลงดินใช่ค่ะเอามาลงดินนี่ก็ประมาณ3ปีอะค่ะ
เออต้นเล็กอย่างเงี้ย เลี้ยงกลางแจ้งอย่างเงี้ย อ๋อ โอ
3 ปีนี่คือติ้งตอนตลอดนะคะพี่ตอนแล้วก็ได้ของตลอดเลยได้ขาย
้ อ๋อตอนตลอด ปีแรกนี่สามารถตอนได้เลยไหม
ก็สักประมาณ6เดือนนะคะจากหลังจากที่เราปลูกอะค่ะเราก็ตอนได้แล้วจริงๆนะสูงประมาณนี้ค่ะ
6 เดือนอ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เริ่มตอนได้แล้วค่ะ
สมมุติเขาเป็นกิ่งเดี่ยวอย่างเงี้ยตอนได้เลยตอนที่ลำต้นกลางได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราก็ตอนในตำแหน่งอย่างนี้ได้เลยค่ะพี่เพราะว่าไทรใบสักค่ะยิ่งตอนยิ่งแตกกิ่งการตอนเนี่ยค่ะพอเราตัดปลายยอดของเขานะคะมันก็จะทำให้แตกพุ่มพอแตกพุ่มตรงนี้ปุ๊บจาก1กิ่งนะคะมันก็กลายมาเป็น4กิ่ง
เอ๊ะแล้วเดี๋ยว เหรอคะ อืม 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 อืมอืม
4 กิ่งเนี่ยพอได้ขนาดที่เราต้องการที่ไซส์ที่เราต้องการจะตอนละนะคะ
ค่ะค่ะ
เราก็นับไปว่าเราจะเอาความยาวเท่าไหร่คะยาว50เซน70เซน1 เมตรเราก็ตอนในตำแหน่งนั้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอตอนเสร็จแล้วปุ๊บรากออกเต็มตุ้ม
ค่ะ
เราก็ชำลงมาใส่กระถางไซส์นี้ก่อน อันนี้คือ standard ที่เราตอน
อืม ค่ะ
พอเราตอนเสร็จแล้วปุ๊บเขาสูงใหญ่รากเต็มละ
ค่ะ
เราก็ถ่ายกระถางเพื่อให้เขาเจริญเติบโตต่อ การเลี้ยงไม้กลางแจ้งเนี่ยค่ะ ก็จะมีช่วงระยะเวลาการตอนเหมือนกันเช่นหน้าหนาวเงี้ยเราก็จะไม่ตอน
ค่ะ อ๋อ
เราต้องการให้ต้นไม้พัก
ค่ะ
ค่ะ เพื่อสร้างกิ่งสร้างต้นสร้างใบใหม่ให้เขาสมบูรณ์
อืม อืมอืม มืออาชีพเนี่ยมีวิธีการในการสร้างการเจริญเติบโตแข็งแรงต้นแม่พันธุ์ของไทรใบสักเพื่อให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาพร้อมขยายเป็นขยายพันธุ์ต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
บอกได้ไหมมีเคล็ดลับอะไรไหม
คือเราก็ต้องบำรุงต้นด้วยการให้ปุ๋ยค่ะ
โอ้ พอบอกให้ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่จำเป็น
ดีใจจังเลย
ปุ๋ย
เพราะวันนี้เนี่ยเทศกาลปีใหม่มันมาพี่ก็ตั้งใจจะเอาปุ๋ยไข่มุกสูตร 17 17 17 อันนี้เป็นโนวาเป็นคุณสมบัติพิเศษในการละลายด้วย
ค่ะ
ตั้งใจจะเอามามอบให้กับติ้ง
อันนี้เหมาะสม
ก็นึกไม่ถึงว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่าไม่รู้ในการเอามาใช้กับไทรใบสัก
ค่ะ เหมาะมากค่ะพี่หน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยลักษณะของสูตรเสมอคือ NPK เนี่ยนะคะเขามีความสมบูรณ์ในการบำรุงต้นใบค่ะแล้วก็กิ่งของเขาใช่ไหมคะถ้าหากว่าลำต้นแล้วก็กิ่งแข็งแรงมันจะส่งผลขึ้นมาที่ใบพอเวลาใบสวยค่ะเราตอนลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสวยสวยเลย
จ้ะ ใบ นะคะ อืม อืม โอ้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจว่าเราต้องการส่งเสริมการเจริญเติบโตโดยเฉพาะพวกไม้ยืนต้นอย่างในกลุ่มของไทรใบสักต่างๆรวมไปถึงไม้ผลต่างๆปุ๋ยสูตรเสมอไม่ว่าจะ17
ค่ะ
17 17 หรือ 16 16 16
ค่ะ
นะล้วนแล้วแต่มีความสำคัญและความจำเป็นกับพืช
จำเป็นมากค่ะว่ามันเป็นปุ๋ยหลักเป็นตัวหลักเลยค่ะ3ตัวใช่ค่ะ
จ้ะแหมตั้งใจจะมาสวัสดีปีใหม่น้องติ้งก็ดีใจว่าไม่
อย่างนี้ต้อง
ได้ใช้แน่เลย
ขอบคุณค่ะอันนี้ต้องขอใช้เลยค่ะพี่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จำเป็นมาก
ท่านผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะมาที่นี่ได้หลากหลายความรู้หลากหลายมิตินะคะรายการของเราขอส่งพลังใจเป็นกำลังใจให้กิจการของสวนน้องติ้งนะคะ
ค่ะ
สวนพูนสินแห่งนี้มีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะค่ะขอบคุณน้องติ้งค่ะที่มาถ่ายทอดความรู้แนะนำเรื่องราวดีๆหลากหลายเลยกับรายการ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะพี่หน่อย
Greenfarm variety วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่หน่อยที่แวะมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะและเชื่อแน่ว่าวันนี้คงจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้ดีๆประสบการณ์ดีๆจากคนที่ทำธุรกิจในเรื่องของต้นไม้ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยนะคะ ท่านผู้ชมติดตามเรากันทุกวันเสาร์นะคะ 7 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องใดนั้นต้องติดตามชมกันแต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้าในเวลาเดียวกันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 สวัสดีค่ะ